มีประเทศอินโดเท่านั้นที่ที่จะแตกต่างจากเขาอะนะคะเพราะว่าอันนี้เขาก็จะเป็นระเบียบของประเทศเขาดิฉัน ให้ ให้รายละเอียดเอาไว้นะคะท่านลองไปศึกษาดูนะคะส่วน เรื่องของ สิทธิการลานะคะอันนี้เนี่ยก็แต่ละประเทศก็มี เรียบร้อยนะคะท่านลองศึกษาดูว่าประเทศไหนที่จะเป็นประโยชน์กับท่านรวมแล้วค่าใช้จ่ายบวกบวกกับ ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย อันไหนที่จะเป็นประโยชน์กับท่านแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ บางบางประเทศก็จะมีสิ่งที่ดีอย่างเช่นประเทศเวียดนามที่เราไปลงทุนเนี่ยนะคะอย่างเราต้องจ่ายประกันสังคมเนี่ยท่านจะเห็นว่าเราจ่ายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสูงมากทั้งนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยแต่ประโยชน์ของเขาเนี่ยดีอย่างไรเวลาเขาป่วยเจ็บป่วยหรืออะไรเนี่ยบริษัทก็ไม่ต้องจ่ายเลยแม้กระทั่งบาทเดียวประกันสังคมเขาก็จะจ่ายให้ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็เป็น ประโยชน์ของเขาแล้วก็อย่างบางอย่างเวียดนามเนี่ย อาหารกลางวันของพนักงานเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของนายจ้าง นะคะเพราะฉะนั้นไอ้เล็กๆน้อยๆอันนี้คือต้นทุนของเราที่เราจะต้องบวกกลับเข้าไป นะคะแม้กระทั่งสำหรับผู้หญิงที่ มีเมนเนี่ยนะคะประเทศเขาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงเมนเนี่ย อาทิตย์หนึ่งหรือห้าวันเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินเขาครึ่งชั่วโมงถ้าคุณจะใช้เขาทำงานเต็มไม่อย่างนั้นคุณก็จะต้องให้เขาพักครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณอย่างนั้นนะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะนะคะอันนี้ก็ อันนี้คือบอกเล่าสู่กันฟังในฐานะที่มีประสบการณ์มานะคะอีกเรื่องที่เราต้องคำนึงถึงคือเรื่องของโลจิสติก อย่างที่ที่ทุกท่านว่ามาเนี่ยถ้าหากเราไปลงทุนทางแบบภาคใต้ของของทางเวียดนามเนี่ยเราจะเห็นว่าการค่าใช้จ่ายในการทำโลจิสติกจะสูงมาก แต่ถ้าสมมุติว่า เปิดเส้นทาง นะคะชายแดนอย่างที่ว่าเชื่อมเศรษฐกิจทั้งหมด ค่าขนส่งจะลดลงพรวบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตัดสินใจตรงจุดนี้ด้วยใช้ใช้หลักการตรงนี้ในการตัดสินใจด้วยนะคะคราวนี้มันก็อยู่ที่ว่าจะทำได้จริงไหมปีหน้าจะเสร็จจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พวกเราก็เป็นนักลงทุนก็ฝากความหวังไว้ที่ท่านคสช.กับท่านอภิชาติด้วยค่ะ <laughs> ค่ะ